ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล
ตีเป็นตัวใดว่าซั่น
ตอนนี้นวลพารวยกับสิพาพี่น้องมาพบกับแม่หอมหวนอยู่
อมเพียงตีเป็นตัวใดว่าซั่น
โอมเพียง
ครับตีเป็นตัวใดว่าซั่น
ทั้งมาฟังน้องวัน
ว่าจะว่ามันดีอยู่ FC ก็ถามมาหลายคนอยู่
อมเพียงตีเป็นตัวใดว่าซั่นเพิ่นว่า
ถ้าโอมนี่มันตีเป็นศูนย์
โอมตีเป็นศูนย์ว่าซั่นพี่น้องครับ
เพียงนี่อาจจะเพียงกันก็ได้เนี่ย
อมเพียง
หรืออาจจะเป็นศูนย์ศูนย์นี่ไง
มันซ้ำกันบ่มันซ้ำกัน
ผมเพียงให้เป็นมะนาว
ครับ
อันเพียงเพียงเทียเพียงเทียหนึ่งหรือเพียงหาเทียเมื่อไหร่ว่าเพียงหาเทีย
อมเพียงหาเที่ยวซั่นพี่น้องอาจจะเป็นศูนย์หาก็ได้ว่าซั่นน้องวันว่า
บ้านเลขที่คือเก่าอยู่แล้วค่ะ
ครับฟังเอาเด้อครับ
ต้องค่ะ
อมเพียง
เพียงกัน ตอนแรกพูดว่า ต้นเงินมาจ้ะเพียงกันปัวเพียงกัน ตรงกับพ่อสอเสียส่วน11
เพียงกัน
เพียงกันนี่
เพียงกัน
ครับสำหรับแนวทางตัวเลขแม่คู่หอมหวนน้องวันนะครับ จะมาร่วมอยู่ตรงนี้นะครับผม
เพราะว่า FC ในกลุ่มน่ะก็จะบอก FC ในกลุ่มน่ะก็จะบอกตลอดว่า ตัวเลขน่ะ ตอนนี้น่ะคือ FC ในกลุ่มนี่จะรู้กัน ที่มันถึงทุกงวดทุกงวดคือคนรู้กันว่า เลขนี่สิว่าหลายๆตัว ว่าแม่นว่าจับไปซื้อวัตถุตัว คนจะไปเป็นรายวันนำ แล้วก็ตัวเลขที่ใดปัญหาใดที่ครูว่า ตัวนั้นคือมาเดี๋ยวมาคุยกันในกลุ่ม ถ้ามาคุยกันตกลงอ่ะ ถ้ามีครูนี่แปลว่าจังใด นี่นะแต่ว่าจะบอก FC ว่าแล้วไงจะบอก FC ตลอดย่าปูฉันน่ะบอกข่าวว่า หัวมันม่วนหัวมันม่วน เราตั้งแต่ ที่ฉันน่ะว่าจนฮอดมือสุดท้าย ก็บอก FC ว่า
อดสาไปชั่วโมง
แล้วว่า
อดสาเอา
หัวมันม่วน
หัวมันม่อนที่เป็น
หัวนี่มันตีเป็นเก่าแล้วจ้ะ
ช่วงนี้แท้จะอยู่แต่ว่าช่วงสวดบ่ให้เพิ่นบ่ให้
ก็ว่าศูนย์ค่ะ
ทางนี้เพิ่นว่าช่วงสวดเพิ่นบ่ให้ทายก่อนเนาะว่าเขาเดี๋ยวเดี๋ยวทายได้
เด็กวันนี้เก่าเป็นศูนย์นะวันค่ะ
ช่วงสวดอยู่
ถ้าว่าที่
ชั่วโมงเดียว
ผู้ว่าอมเพียง
เนาะทายเท่าไหร่เนาะไม่พูดเนาะบ่ได้หให้หยุดแป๊บนึง
ตอนนี้นะ
ว่าช่วงนี้ทายได้สบายได้ก็เป็น
ถ้าว่าอมเพียงนี่ล่ะ
ช่วงนี้บ้าน
แล้วก็นั่งฟังเพิ่นอยู่
อมเพียงนี่ที่ครับ
หยุดหน่อยนึง
อมเพียง
อันนี้คือเจ้าถ้าตัวนักช่วงเขาทายสบายเขาทายได้สบาย
เขาก็จะ เพียงกันบ่
เออ
ตัวเลขเพียงกัน
ป่าเนาะ
เลยสิซ้ำกัน
มันฮ้อนรถสาได้บ่พูดเด้อ
กันบ่ได้นะ
อันสองตัวบางมันพูดซอยของเรา
ก็ต้อง
บุญแม่บุญแม่รถเราเนาะคนละ เนาะ คุณเป๊กบอกนะ
แล้วก็เว้าเขาสิเว้าคำใดซุมื้อนะ
จำได้คุณเป๊ก
แล้วก็สุดท้ายแล้วก็สิมาย้ำให้ วันที่ 10
ผู้ที่จำได้ว่าเจเองเนาะ
สิมาย้ำให้
ผู้เอาแก้มไม่ใช่แก้มไม่เฮาเลยนะแก้มไม่สายถึงในห้องนะแก้มรถก็ดีใจปิติ เป็นบุญเป็นท่านมีทางการไม่กล่าวเนาะ
คือโค้งสุดท้าย
คือครั้งแรกมีโอกาสขอ กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อโสภณเพิ่น ลูกเต้าหลานพ่อขอลงโบสถนะขอเพิ่นได้นะ
ข้อมูลสุดท้ายเขาค่อยมาคำนวณกัน
บุญก่อสร้างเฮาเนี่ยล่ะลูกหลานก็ก่อสร้างบารมี
ครับ
เที่ยงตามพ่อเฮาเนี่ยไปพ่อเฮาเนาะ ก็ดีใจพ่อเพิ่นให้โอกาสลูกหลาน
บางครั้งก็เป็นรายวันมันบ่ครับ
พาสร้างบารมี
แล้วก็ไปซื้อแล้วก็คือ
พูด
มันก็โชคดี
เป็นพระสร้างพ่อเฮา
แล้วก็โอน
เป็นผู้ใหญ่ดูแลรักษาในเจ้าคณะสงฆ์เฮา สงฆ์เสาเฮาคุณพ่อโสภณเฮาพระเดชพระคุณพ่อพระโอกาส หลวงปู่นี่ล่ะ ถ้าอยากจะทำสร้างบุญสร้างบารมีก็ให้ มีความสุขความเจริญเด้อ
ในแนวทางจากคุณแม่
เงินทองไหลมาเทมาจะให้มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนที่โดยพระนามด้วยเถิด
อมเพียงอมเพียงนะครับ อมเพียงนี่หมายความว่าอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้ หรือเป็นตัวเลขที่อยู่ในระดับเดียวกันก็ได้ครับ
โอมอาจจะเป็นศูนย์
อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้ว่าสันเพิ่นว่าครับ
เที่ยงกันก็คือเบิ้ล
คือเบิ้ลเป็นเลขเบิ้ลว่าสันเพิ่นว่าอาจจะ มีแนวโน้ม
ค่ะแต่ถ้าในนอนฟัง
เดี๋ยวกันรอให้น้องวันทำการบ้านอีกหลายๆรอบก่อนต้อง
ช่วงนี้ใส่จำพองปวดหัวหลัง เพราะว่าวันพักกันมันนอนหน่อยเราเตรียมจะหลับ
เดี๋ยวยังมีเวลาอยู่เนาะค่ะน้องวันเดี๋ยวน้องวันก็
เด้อครับ
คาดกองใต้
อันนี้เลขน้องวันครับ
ดีๆนะคะ ไปทาง
อมเพียง
ลักษณะ
ก็จะไปเบิกค่าตัวนะคะนี่เพราะว่าช่วยงานไอเฮียใหญ่ เจ๊จินดามาแล้วเจ๊จินดา
เลข
11 ฝาก
หอมหวนครับ เลขน้องวันเนาะเลขความฝัน แต่ว่าเพิ่นก็จัดเต็มแล้วเกลี้ยงแผงแล้วแผงเกลี้ยงกินดา แม่นเกลี้ยงแผงแล้วอยู่ในนี้บ่มีแล้ว
เจี๊ยบ Channel นะครับเจี๊ยบ165
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์นะคะ กดมาให้หมดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จับดีๆมองไม่เห็นยับเข้ามาใกล้ๆเลย
โดยเฉพาะอะไรนะ
ยับมาเจี๊ยบติ
มามันเลี่ยม
เกรงใจเจ๊จินดา
FC บอกว่ามองไม่เห็น
เกรงใจเจ๊จินดาอยู่แล้วนี่แหละ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์สอก็อยากได้เหมือนกัน
สวัสดีครับครับโอ้
เคย
เปล่าแล้ว
เคยอยู่วันนี้เคยลงเพิ่น
เป้า
ไม่ชัดครับ
ลมจะลุกรีบ
เน็ตบอดีนะคะ
ลมห้ามลุกค่ะ
ขออภัยในเน็ตนะครับ
ขออภัยในเน็ตเพราะว่าลมแรงค่ะ
พี่น้องแคปท่านบ่ครับจับดีๆเจี๊ยบ
ค่ะแคปลมจะลุกค่ะรีบไปหยิบค่ะ
เด้อ เฮ็ดให้เป็นการเป็นงาน ครับสำหรับแนวทางตัวเลขของแม่ครู่เมื่อนี้นะครับ
ป่าวังจำปา
ขอให้ท่านอาจารย์89จับมั่งจะได้
เอาก็พร้อมแล้วครับ
สองลูก
นะครับ ตัวเลขครับ เออท่านผู้ชม เมื่อนี้ครับรวมเลขทั้งหมด เลยครับ
โอ้ยังไม่
เดี๋ยวก็ค่อยจะ
วัดป่าวังจำ
น้องวันก็จะสรุปอีกนะ
มีสองลูกครับผมลูกหนึ่งโบสถ
วันที่ ใกล้ๆหวยออก
ร่วมวัดอีกประมาณ
ที่30
6 วัดร่วมกับวัดเป็นผาคอบ พระสงฆ์ที่มาร่วมงานนั่นกับงาน
นะครับคือตัวเลขนะครับ อาจจะมากตัวนะครับเดี๋ยวก็จะสรุปให้อีก
4
สรุปอีกคนละวันที่30
ประมาณ16 ลูกครับผม
ก่อนหวยออกหรือหวยออกตอนเที่ยงคุณละครับ วันหวยออกตอนเที่ยงนะครับ ติดตามด้วยครับ
มองไม่ชัดมองไม่เห็นโอ้ย
แล้วเราดึงผมมาไปครับผม
เป็นน้ำเน็ต
เห็นไป
เน็ตมันไล่มันแตกดิเน็ตพอดี ต้องเบิ่งกันเหนียว
ตั้งกล้องไกลไม่เห็นเลยลอตเตอรี่เลย
2998ครับ
กระบอกไก่เด้อค่ะตั้งกล้องแต่ว่าเน็ตบ่ค่อยดีนะคะไลฟ์สดเน็ตจะไม่ค่อยดีแต่ว่าแอดก็อยากให้เห็นบรรยากาศสดๆเนาะค่ะ
70ครับ มาแดง20
เห็นไหมครับ มองเห็นหรือยังครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับผม
ลำได้มือ
เห็นบ่ครับ
750ครับ
เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยัง
เอาลงนี่วะลงหันวะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
ครับผม
บ่ได้หลายเป็นหมู่ดอกบ่ได้หลายเป็นหมู่ดอกปานน้องดอก
บ่ได้ท่อน้องเราเสียสละให้น้อง
เออเป็นผู้ใหญ่แล้วเสียสละให้เขา
เป็นเพราะตากล้องไม่ใช่นะครับทำให้ดีแล้วนี่ครับ
น้องได้ก็ดีใจ
เป็นเพราะเน็ตนะคะอะไรสด
เป็นเพราะเน็ตนะครับ
น้องได้ก็ซ้ำได้ได้แล้วเนาะค่ะ
สู้เบาตอนนี้
เสียสละให้น้องซะ
ค่ะ
ครับสู้เบาเด้อ
แต่เรากับไปใส่มาใส่กับน้องตลอดเยอะ
16 ลูกลูกแบบ
ขอบคุณครับที่เข้ามาครับคุณ
ไม่พูด ไม่พูด
ค่ะนะคะคุณ
16 ลูก
คนนะคะ
มี16 ลูก
เอาค่ะเดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งชัดๆเนาะค่ะแต่ว่าก็
คุณแม่
มีสัญญาณเด้อค่ะถ้าไลฟ์สดกระถา
ถ้าสายบุญสายทานเนาะ อันถ้าช่วงที่สวนห้องเพิ่มท้ายช่วงท้ายดีเด้อผู้กล่าวไว้เนาะเข้าใจกันการสายบุญสายญาติไม่ผู้เพิ่นกับผ้าญาติธรรมทั้งหลายต้องห่วงสร้างบารมีวัดป่าลุจำปาเป็นเจ้าภาพรักให้หลวงปู่เนาะ หลวงปู่กับโมทนาบุญบุญได้จะได้กับ ยกให้ในผู้เพิ่นน่ะหลวงปู่เฮ็ดมาให้เนาะให้เพิ่นเป็นอานิสงส์เพิ่น ได้พาลูกหลานมา
พี่น้องเขียนไว้แคปไว้
ชาติเรื่อยๆเนาะ ถ้าผมได้
มันบ่ให้ทายไปตอนเพิ่นน่ะ มานั่งสวด
ก็ไปหลวงปู่ของมันใส่เสียงน้อยกันเด้อ ได้เวลาแล้ว
บ่ให้ทายตอนนั้นเพิ่นมา
สวดปาฏิโมกข์
ร่วมกันค่ะ เพราะว่า มันเป็นการร่วมตัวกัน
ครับ เอาอีก
ค่ะ ดับจังไหนบ่ดับพี่ FC เพิ่นอยู่นำนี่ล่ะ
อยู่ไกลอยู่ดอกจ้ะ
เดี๋ยวนี้ผมว่านั่งผมนั่งเป็นพระแม่นั่งติดมาเลย
ฟังแต่เสียงพระเทศน์เด้อค่ะเบิ่งแต่เลขแนวทางแล้วก็ฟังเสียงพระนะคะ ประมาณ แต่บ่หันไปทางพระเนาะ
ครับก็เห็นไล่ตาท่านพี่น้องว่าโอ้ขอโทษหลายๆบางที่อาจจะไล่ตาด้วยครับ
จ้อจ้อไปจ้อเอาไปตั้งมัน
เป็นน้ำมันสัญญาณเน็ตนั่น
บางที่ก็เน็ตอาจจะบ่ดีเด้อครับพี่น้อง
ว่าเป็นน้ำผู้ไทยว่าท่านเจ้าก็ว่า
เอาเดี๋ยวสิปรับตากล้องก่อนพี่น้อง
สัญญาณเน็ตนั่นค่ะ
บางที่อาจจะเป็นน้ำ เดี๋ยวที่ตั้งไว้ นิ่งๆ
เพิ่นอยู่กับ
วัดป่าหนองตูมากแต่ที่มันเป็นการก็เพิ่มบุญมันถึงไทยเนาะเดี๋ยว